ผมเอาขี้กุ้งที่เป็นกุ้งตะกาดของเราออกก่อนนะครับนี่ คลุกแป้งให้ทั่วๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้กุ้งที่กรอบๆผมไม่ใส่น้ำลงไปในนี้เลยนะครับเพราะว่าอยากให้เขาเคลือบตัวกุ้งแบบเยิ้มๆหน่อย จะทำให้กุ้งไม่นิ่มง่ายเอาซอสลงไปครับ นี่โอเคเลยครับ เดี๋ยวก่อนสวัสดีกันผมเอาขี้กุ้งที่เป็นกุ้งตะกาดของเราออกก่อนนะครับนี่ เป็นเส้นข้างหลังขี้นั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวเราเอากลีกับหางแหลมๆทิ่มออกด้วยนี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพบกับรายการยอดเชฟไทยนะครับ 10 โมงเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเรียกว่าทาง YouTube กับ Facebook ครับเรามาพบกันก็จะมีเมนูดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมกันครับนี่ผมก็ จะโยนไปโยนมาก็ดูไม่สนุกเอานี้ดีกว่าแกะไปด้วยคุยไปด้วยนะครับกุ้งตะกาดก็เป็นกุ้งตัวเล็กๆแล้วก็เราสอยเอาขี้เขาออกไปหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ที่เห็นนะแล้ววันนี้เราก็จะมาทำกุ้งตะกาดทอดซอสพริกกันครับกันกุ้งตะกาดจริงๆเราหาเนี่ยมันจะเป็นกุ้งตัวเล็กๆแบบนี้นะอาจจะใครที่เป็นกุ้งทะเลที่กรอบทั้งเปลือกเด็ดกลีออกเด็ดหางออกนะครับแบบนี้ เราตั้งน้ำมัน เราเด็ดใกล้จะเสร็จแล้ว อาจจะเป็นกุ้งขาวก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับแต่เลือกตัวที่เป็นไซส์เล็กๆหน่อยหักกีหักอันนี้เดี๋ยวเวลาเราเค้ามันจะได้ไม่ทิ่มเนาะเมื่อกี้ว่าจะไม่หักเลยกลัวท่านผู้ชมถูกทิ่มเหมือนผม ก็เลยหักซะหน่อยมีคนแซวด้วยบอกให้หักกลัวทิ่มนะเนี่ยเราหักเสร็จเรียบร้อย ผมล้างน้ำอีกทีดูหน่อย test ว่ามันจะทิ่มเราไหม <laughs> โอเคเอาละครับทีนี้อันนี้เนี่ยรอน้ำมันพอร้อนผมใส่เคล้าแป้งลงไปแล้วก็ทอดนะครับส่วนในซอสใส่ทุกอย่างรวมกันหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสครับอันนี้คือใส่น้ำมันก่อนของพัดครับน้ำมันเมล็ดคาเมเลียใส่ลงไปหน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสพริกของเราครับก่อนเลย แล้วก็ซอสมะเขือเทศเราครับ2แล้วก็1นะครับอันนี้คือ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยครับ แบบนี้แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยครับ พริกไทยครับ ผสมรวมกันไว้ครับ แป้งทอดกรอบนะครับ คลุกแป้งให้ทั่วๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะได้กุ้งที่กรอบๆจากนั้นเสร็จแล้วก็มาคลุกกับซอสพริกกันครับ โอเค แล้วเราก็จะเหลือหอมใหญ่ครับที่เราต้องหั่นเขาหน่อย หั่นเป็นเตาเล็กนะครับ เสร็จแล้วเราก็ หั่นเป็นเตาเล็กครับ แล้วก็ต้นหอมครับ ผมก็ซอยไว้อย่างนี้ ในซอสเราเนี่ย เราก็ใส่หอมใหญ่ลงไป ง่ายเลยครับ เดี๋ยวเราก็เปิด ไฟหน่อยครับ โอเค ได้แล้วครับ ในกระทะกุ้งเราก็ทอด ให้เขากรอบนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วพริก ผมใส่สัก 2-3 เม็ดครับ โอเค สักครู่รอกุ้งแล้วก็รอซอสเราครับปรุงรส เดือดและชิมรสครับ กุ้งก็ทอดให้กรอบครับตอนนี้ไฟเริ่มแรงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกรอบครับ ผมไม่ใส่น้ำลงไปในนี้เลยนะครับเพราะว่าอยากให้เขาเคลือบตัวกุ้งแบบเยิ้มๆหน่อย จะทำให้กุ้งไม่นิ่มง่าย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันพร้อมกับ หอมใหญ่สุกนะครับ อ้าวผมขอชิมหน่อยซอสจะไม่หวานนะครับจะออกเค็มๆนะครับหอมๆโอเค เพราะเราเอาความอร่อยของตัวกุ้งครับที่มีความหวานอยู่แล้วผมปิดเลยซอสเราได้แล้วครับ เรากุ้งนิดนึงครับให้เขาสุก กรอบด้วยไม่ใช่สุกอย่างเดียว <laughs> แป๊บหนึ่งครับ เอาละครับกุ้งเราเริ่มกรอบแล้วเพราะว่าตัวกุ้งเนี่ยจะลอยขึ้นบนผิวน้ำมันอย่างนี้ครับแล้วก็ พอโดนตัวเขาแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าแข็งๆกรอบๆแล้วเป็นใช้ได้ครับผมก็จะปิด แล้วก็จะเอากุ้งขึ้นก่อนครับ ปิดนี่คือปิดไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาน้ำมัน ออกเราก็จะเค้ากุ้งกับซอสในกระทะนี้กัน ผมเอาน้ำมันออกครับ โอเคจากนั้นเสร็จแล้ว เราก็จะเอากุ้งกลับไปในกระทะครับ ไม่ต้องเปิดไฟกันแล้วครับ แล้วผมก็เอาซอสลงไปครับ โอเค จากนั้นเสร็จแล้วผมมี กระเทียมครับแล้วก็ต้นหอม นี่ ชอบพริกป่นใส่เยอะได้ตามสบายนะครับชอบน้อยใส่น้อยชอบเยอะใส่เยอะ เรียบร้อยแล้วครับ จานมา นี่ โอเคเลยครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับกุ้งตะกาดทอดซอสพริกครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับแต่แหมหอมมากเลยครับสักครู่ครับ สีสัน น่าเจี๊ยะมากเอ้าแหมจะหยิบเลยผมก็หยิบก็ดีแล้วเนี่ยธรรมชาติดีชิมนะครับอย่างนี้ ทอดกรอบแล้วทำแบบนี้เนี่ยไม่เสียของท่านผู้ชมครับกินได้หมดเลยกินได้ทุกอย่างเลยมันจะกรอบแล้วหอมมากแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าผมไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย จะมีความเค็มเท่านั้นเองและความหวานจากเนื้อกุ้งของเขาเองกุ้งต้องสดเป็นกุ้งตะกาดแบบสดๆแบบนี้ ถ้าไม่มีกุ้งขาวครับขอให้สดแล้วกันเลือกตัวเล็กหน่อยเพราะว่าเวลาทอดมันจะได้กรอบรสชาติก็คือจะมีเค็มนะครับเค็มนำละแต่ความหวานเนี่ยมาจากตัวกุ้งนะครับแล้วได้ความกรอบและหอมนี่คือเรียกว่า signature ของเขาเลยและความกรอบของตัวกุ้งนะอย่าใส่ซอสเยอะนะเอาพอเคลือบแล้วเคี่ยวซอสให้เหนียวหน่อยเคี่ยวซอสให้งวดหน่อยแล้วเขาก็จะได้กรอบนะตัวเปลือกไม่มีความชื้นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่เป็นเทคนิคในการเคลือบตัวของเขานะครับเคี่ยวอย่าให้มีน้ำเยอะในนี้อย่าใส่น้ำแล้วกันไปเบาๆเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ครับแล้วก็หอมใหญ่เหมือนกันครับผัดลงไปเพราะว่าซอสจะได้หอมและหวานด้วยนี่ครับท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับท่านผู้ชมครับแล้วมาพบกับรายการยอดเชฟไทยทุกเสาร์และวันอาทิตย์ครับทาง YouTube กับ Facebook ของยอดเชฟไทยครับวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าเสาร์และอาทิตย์สวัสดีครับ